หมดปัญหาการเปลี่ยนน้ำยากสำหรับคนที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองในโอ่งใหญ่ๆแบบนี้ ฟังจบคลิปนี้แล้วคุณจะได้คำตอบเคล็ดลับง่ายๆที่ไม่ต้องใช้ตังค์สักบาทนั่นก็คือการกาลักน้ำนั่นเอง หรือพูดง่ายๆก็คือการถ่ายโอนน้ำจากที่สูงลงที่ต่ำทีก็คือเราจะต้องใส่น้ำให้เต็มสายยางก่อนนะคะ เราจะเอาน้ำในบ่อหอยแบบในคลิปก็ได้ ขาเข้าเราจะเอาไว้ที่สูง ส่วนขาออกที่เป็นน้ำต้องการทิ้งเราจะเอาไว้ที่ต่ำอย่าลืมหากระชอนมาลองกันหอยหลุดด้วยนะ ต้องการดูดตรงไหนก็บังคับหัวสายยางได้เลย ขี้เยอะขี้น้อยบังคับได้ตามความต้องการ แค่เอาหัวสายยางไปจ่อน้ำมันก็จะดูดเข้ามา ไหลลงไปข้างล่างที่เราลองไว้กับกระชอน จากในคลิปเห็นชัดมากว่าขี้ออกมาเต็มเลยดำปิดปีแต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเทกระชอนทิ้งนะ เพราะว่าภายในตะกอนสีดำๆเนี่ยอาจมีตัวหอยตัวเล็กๆซ่อนอยู่ ท้ายคลิปจะมีวิธีบอกนะว่าจะต้องเอาหอยออกยังไงให้ได้มากที่สุด ตอนนี้ดูดขี้หอยออกให้เสร็จก่อนค่ะ จะได้เอาตัวหอยออกทีเดียว จากในคลิปเราจะดูดน้ำออกแค่ 80% นะ เหลือน้ำเก่าไว้ด้วย 20% เพื่อให้หอยเนี่ยเขาได้ปรับสภาพตัวอยู่ได้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเติมน้ำใหม่เข้าไป เพื่อให้ได้ตามปริมาณที่ต้องการ มาดูวิธีการที่เอาหอยตัวเล็กที่ผสมอยู่ในตะกอนสีดำออกกัน ตักน้ำใส่ภาชนะอะไรก็ได้ที่คิดว่าขนาดพอดีกับกระชอนที่กระชอนสามารถวางได้อะค่ะ ตักให้เต็มเลยนะคะ เสร็จแล้วเอากระชอนไปวางหอยที่มันมีชีวิตอยู่เนี่ยมันก็จะลอยขึ้นมา และเราก็จะนำมาใส่กับบ่อเหมือนเดิมแบบนี้ ซึ่งเราจะต้องทำซ้ำแบบนี้หลายครั้งหน่อยนะคะ เพราะว่าในเมื่อตะกอนมันเยอะเนี่ยหอยมันอาจจะจมอยู่ในนั้น มันต้องใช้เวลาในการไต่ขึ้นมาด้วย หรือใช้วิธีง่ายๆ คือเอากระชอนตักแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าตามขอบเนี่ยมันอาจจะตักยากนิดนึงทำให้ตัวหอยเนี่ยจมลงไปอีก แล้วก็มีอีกวิธีนึงค่ะ ก็คือเอาแปรงมาปัดแบบนี้ ปัดตามขอบอะค่ะ ให้ตัวหอยเนี่ยหล่นลงไปในบ่อ เราก็จะทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะไม่มีหอยตัวไหนลอยขึ้นมาเลยค่ะบางคนสงสัยว่าเฮ้ยตัวที่ลอยเนี่ยมันตายหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เขามารอกินอาหารค่ะ เขาถึงลอยขึ้นมา ส่วนตัวที่จมเนี่ยมันก็คือเปลือกพวกที่ตายแล้วนะคะ วิธีก็มีเท่านี้สำหรับคนที่เลี้ยงหอยในโอ่ง